สวัสดีจ้ากับวันทำงาน วันนี้เก็บสตอ ดู พามาดูสตอ แดงว่ะ มีแต่แดงแดง จ้าเช้านี้พาเพื่อนๆมาเก็บสตอ ดูสตอ ดกปอพี่น้อง น่ากินเนาะ ดูใต้ร้าน ดูลูก ป้า ไปเก็บการ จะพามาดู ก้มลงไปใต้ร้าน ปื๊ด เป็นไงความฟิน เริ่มดูอย่างงี้ รอด แดงวะ มาจ้า มาเก็บสตอด้วยกันวันนี้ ลูกสตอแดงๆ เยอะเลยพี่น้องข้างหน้าดู แดงเลย โอ้ลูกแดง แต่อันนี้มันจะลูกไม่ค่อยใหญ่แล้ว เพราะว่า เหมือนมันใกล้จะไอ้นี่แล้วเนาะ มันใกล้จะหมดแล้วก็มันเริ่มร้อน มันไม่ทันจะใหญ่มันก็ แดงเร็ว เพราะอากาศมันเริ่มร้อนแล้ว กลางคืนอากาศหนาวแต่กลางวัน เริ่มร้อน สตอมันก็เลยจะสุกเร็ว ไม่เหมือนตอนหน้าหนาวจะจัด มันจะสุกช้ามันก็เลยลูกใหญ่ นี่อันนี้ต่างจากเฮาดิน เรายืนทำงานอันนั้นเฮาดินเรานั่งเนาะ นั่งรถเข็นแล้วก็ใส่ไป อันนี้เรายืนมันก็จะไม่ค่อยเมื่อย เนี่ยสตอยืน แบบนี้ เรียกสตอไฮเทค ดูผ้าหลังคาเฮา เปิดละ มา กดปุ่มก็เปิดเองโดยอัตโนมัติ เปิดให้สตอรับแสง ผ้าข้างมันจะหมุน ผ้าข้างนี่มันจะลงเองแล้วข้างบนมันก็จะหมุนขึ้นเอง กดปุ่มหน้าเฮา ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป ใกล้สุดแล้ว เดี๋ยวมันก็จะโล่ง เดี๋ยวพอนั่งเขาก็จะเอา ตัวข้างฝาเนี่ยเลื่อนลงมา อ่า เก็บสตอต่อ ให้มันขึ้นไปให้ดูว่าประมาณนี้ ไฮเทค คือไม่ต้องกดปุ่มอย่างเดียว มันก็จะทำงาน วันนี้เก็บแค่เฮาเดียว มันขายไม่ค่อยดีมันก็เลยสั่งเก็บเฮาเดียว เพราะว่า มันคงจะนักท่องเที่ยวไม่มี ขายได้น้อย มันมีผลกระทบไปหมดทุกอย่างเนาะ ไวรัส ของก็ขายไม่ดี ก็เลยเก็บเฮาเดียว เก็บเสร็จก็ไปแพ็ค งอมหมดเลย แดดก็แรงอยู่ แดด ก็วันนี้ก็เก็บสตอ พามาดูเก็บสตอ คลิปนี้ก็ ลาไปเท่านี้นะจ๊ะ รีบทำงานก่อนจะได้รีบไปแพ็คต่อจ้ะ ไปละจ้า